สองหนูน้อยมหัศจรรย์วัย เจ็ด ขวบ คว้ารางวัลชนะเลิศ Popular Vote การประกวดโครงการ AEG Super Star ที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต
อาจารย์ชื่ออัมพร กมลโกมุทค่ะ อาจารย์เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนทั้ง ห้า แห่งนะคะ ในองค์กรที่เรียกว่า Ambassador Education Group ค่ะ ก็เราต้องการที่จะโปรโมทนะคะ น้องๆของเราเหมือนกับน้องเฟย่าที่มีความเก่งและโดดเด่นในความสามารถ อย่างเช่นอาอาจจะร้องเพลง อาจจะเต้นนะคะ หรือแม้แต่เดินแบบหรือเทควันโด หรือว่าจะเป็นการแสดงในเรื่องของการ รำไทยนะคะ หรือแม้แต่เล่านิทานภาษาอังกฤษค่ะ อาจารย์ก็ให้มารวมกันชื่อว่างาน Super Superstar ตอนนี้ครั้งแรกค่ะของ AEG Superstar ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จัดบูธอยู่แล้วแล้วให้เด็กๆมาแสดง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเด็กๆก็ได้มาแข่งขันกันในระหว่าง ห้า โรงเรียนของเรา ซึ่งก็มีโรงเรียน เอ บี เอส เอ บี เอ ยู ซี ไอ เอส เอ ซี ไอ เอส แล้วก็ บี ซี ไอ เอส นะคะ
เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ คุณชูเกียรติ และคุณครูอัมพร กมลโกมุท ผู้บริหารและผู้ก่อตั้งโรงเรียนในเครือ Ambassador ได้จัดการประกวดโครงการ AEG Super Star ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์ให้น้องๆหนูๆ ที่จะเป็นทรัพยากรของชาติในอนาคต จึงจัดพื้นที่และส่งเสริมการแสดงออกถึงความสามารถที่หลากหลายด้านของน้องๆหนูๆ ที่ผู้ปกครองส่งเสริมการประกวดโครงการครั้งนี้ การตัดสินของคณะกรรมการผลปรากฏว่าน้องเฟย่า Mini Miss Princess ตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ และเด็กหญิงชนิดาภา แผ่นฟ้า วัย เจ็ด ขวบ ซึ่งน้องทั้งสองได้แสดงออกถึงความสามารถทำกิจกรรมบนเวที ร้องเพลง การเล่นดนตรี เดินแบบและพูดภาษาอังกฤษได้ดีเยี่ยม ทางด้านผู้ปกครองคุณแม่ฝ้ายธนิตาแผ่นฟ้า รู้สึกภูมิใจดีใจที่ลูกสาวได้รับรางวัลนี้ ฝากถึงผู้ปกครองทุกท่านควรส่งเสริมน้องในทางนั้นๆ ว่าสนใจอะไรแบบไหนหรือรักอะไรก็ควรส่งเสริมในด้านนั้นๆ ทางผู้บริหารและผู้ก่อตั้งโรงเรียนในเครือ Ambassador กล่าวว่า ถ้าลูกเรามีความสุขในการทำอะไร เราในฐานะแม่ก็มีความสุขในการคอยสนับสนุนลูก ลูกควรเก่งในแบบที่ลูกอยากเป็น แล้วเขาจะเต็มใจกับสิ่งที่เรารักและพร้อมลงมือทำด้วยตัวเอง ผู้บริหารกล่าว ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม สุพัฒน์ มหาวัน ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน